ครับ
วันนี้ก็มา ลองของใหม่กับ Fighter Day นะครับผมเมจิกคาตานะนะครับ มีของใหม่มาเติมเป็น My Turn นะจ๊ะเป็น My Turn เป็นตัวสีทองนะครับ
อืม
ดูว่าจะออกกันหรือเปล่า
ครับผม
นะครับ เล่นแบบ Best of One ถ้าเกิดว่าจบเร็วจะเป็น Best Two of Three นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะคลิปจะนานเกินนะครับ ไม่ได้นะครับ
ครับไปครับ
ทอยเต่าแล้ว
เอาเลย
วันนี้เจ้าของร้านเริ่มก่อนนะครับผมเริ่มได้เลยนะครับ จั่วมา6ใบ
โอเค
จั่ว เข้าเทิร์นจั่ว
เมจิกคาตานะเหรอ
เมจิกคาตานะหายจาก
อืม
meta ไปนานนะครับผม flag นี้ได้ของใหม่มาเติมก็ต้องลองกันสักหน่อย โอ้โห มาถึงก็ให้ทำท่าจะเล่นยากอ่ะใบมาตรฐานก่อนนะครับ nice one
อืม
แต่1.2 จ่าย1.2หลังจากนั้น ดักไซส์นิดนึง
ฮ่าดักไซต์แต่หัววัน
ขึ้นเร็วขึ้นเร็วรอบนี้ เฮ้ เดี๋ยวนะ ตัวนี้
อืม
ดูในมือหน่อยซิดูในมือหน่อยซิ
อืม
อ่ะ ไอเทม
โอ้ โดนยิงอีกแล้ว
แล้วก็ออกมาพอดีเลยตัวใหม่จ้า สีทองอร่าม
ไอ้ยะ
เปิด7ตรงนี้หานรกกะโหลกนะครับผม1 2 3 4 5 6 7ถ้ามีเอาขึ้นมือ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดเอาขึ้นมือทิ้งด้วย มีไหมหนออุ้ยตายไม่มีครับ ไม่มีก็เรียงเฉยๆ
อืม
ไม่มีก็เรียงเฉยๆ แล้วก็มันจะมี skill ประกาศ act นะครับผมบวกพลังบวก cri ได้แต่ว่าจบ turn ตายนะจ๊ะ
โอเค
เลสยิง1 life รับไหมเอ่ย
ต้องรับแหละ
โอเค ปั๊มพลังให้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้กด act เลยจะเป็น3 cri แต่จบ turn แล้วตาย
อืม
7,300 cri ครับผม
รับให้เหลือหกไปเลยแล้วกัน
<laughs> เหลือ6อ่ะจบ turn ตายผ่านเลย
โอเคก็จัว จัวหาของที่เราอยากได้แต่ไม่ได้อืม อย่างไรชาร์จ แอนดอ ไม่มาแฮะ อดจัวเลย
อ๋อเพราะว่าไลท์มันเข้า
เขาดักไซส์เหรอ อ่า buddy call ก่อนเลยงั้น
โว้วโว้วโว้ว
buddy call buddy call เอามือเอามือbuddy gift
อ่ะโอเคก็เปิดดักไซส์ไซส์สองครับผม
ทำอะไรไหม อ่ะเฮือ
ไอ้แต่ว่าอัญเชิญมามุดได้แล้วนะอัญเชิญพี่มุดได้แล้วนะ
ตัวระเบิด อ่า จะอัญเชิญยังไง buddy gift อยู่บนมือ
มีทิ้งไหมมีทิ้งไหมรอลง
อืม
เอาลงไปชาร์จไม่ได้ออกไม่ได้แล้วนี่หว่า
อืม อ่ะช่างมัน ride ใจหนึ่ง gauge เป็นการ์ด Serpent
โอ้ไอ้นี่หมดจริงแสดงว่า <laughs> หมดจริง
แล้วก็ลงการี
อ่าโอเค
skill เมื่อลง เอา A เข้า soul ตัวหนึ่งใบ แล้วก็ A เข้า soul จากผลของอาร์เมอร์ไนท์ได้ armor charge ชาร์จหนึ่ง
โอเค
อืม เขาเป็น10 life 10 life โอเคงั้น battle เลย
เข้ามาเลยครับผม
สองกลาง
เหลือ8ครับผม
สองกลาง
อ๋อแค่2คีย์ใช่ไหมตัวนั้น
ใช่ครับแค่สองขีด
โอเครับเลยเหลือ6
แล้วผ่านเลย
เชิญจู้ อืมอืมอืม โอ้
เออดักไซเหนือเลยนะ
ไม่มีบูไม่มี defense เท่าไหร่ครับ2,000ไหมตัวนั้น
หืม ดีเฟนส์
defense 2,000ไหม
2,000ครับตัว item นะ
อ่า defense สอง
ใช่แล้ว พัน
ตัว อุ้ยตายแล้วใบ เติมเกรดไม่มามีแววที่จะแบบว่า จ่ายหนึ่งจัวสอง
เฮ้ยเขาได้จั่วอีกแล้ว
ขอใบเติมเกรดหน่อย จ่ายหนึ่งจัวสอง โอเคไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด แอสโมได
โอ้
ทิ้งระเบิดกาลีเลยครับผม
โดนทุ่ม
แล้วก็
หัวแตก
จ่าย skill ของกิฟต์นะครับจ่ายหนึ่ง life charge หนึ่ง gauge
ครับยอมเหลือห้าเลยเว้ย
แล้วก็ตัวเดิมตัวสีทองนะครับเก่งตอนนี้เก่งนะครับผมเปิดเจ็ด
อืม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 
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืมเดี๋ยวเวลาอีกหนึ่งเตือนอืม
หก มีนรกกะโหลกก็คือตัวมันเองเจอพอดี ที่เหลือ
ตี
ได้ ก็เวลาถ้าเกิดเอาขึ้นมือนะครับผมงั้นก็เดี๋ยวนะทิ้งอะไรเอ่ยขออ่านดูก่อน ทิ้งอะไรก็ได้ไหมหาน้ำขึ้นมือทิ้งการ์ดอะไรก็ได้แล้วก็เราจะได้ฮิวหนึ่ง
อืม
life เดี๋ยวขอดูก่อนทิ้งอะไรดี โอเค ทิ้งตัวมันนี่แหละ
โอเค
ได้กลับมาฮิวหนึ่ง life
โอ้ได้รื้อกองพิวไลท์อ่ะฮะ
เลสยิงหนึ่ง life รับไหมเอ่ย
รับอยู่แล้ว
เหลือ3ตัวนี้กด X ปั๊มพลังเป็น 7,300 ครี
จะเอาตายแล้วเนี่ย
เริ่มเลยครับผมเข้า Battle Phase ครับ
ครับ เข้ามา
3ครีครับผม
ผนึกสี่ทิศ
ยกเลิกเวทครับผมมีเชนไหม
อ่ะเอาไปอีกทีหนึ่งฉันมองวิชาแกหมดแล้ว
โอเคก็วืดไปตรงนี้นะครับ
จะตายเอาโหดร้ายอ่ะ
อันนี้
หนึ่ง
ตีถึงอยู่แล้วนะ5,000 5,000
เข้าเลยเข้าเลย
เหลือ2ผ่านเลย
เฮ้ยโจแสงดรอ อืม ยังไงนะ
เอากิฟไปชาร์จก่อนอัญเชิญบี้มุดก่อน
ชาร์จแอนด์รอ ด้วยไม่ได้ Call Super Machine แต่หนึ่งเกต
โอเคหน่อยอย่างนี้
ตัดเวทไหมตัดเวทไหม
ไม่ตัดครับผมได้เหลือ2แล้ว
เจ็ดใบเจ็ดใบ
ได้เหลือ4แล้ว
เจ็ดใบ
เข้าเขตแล้ว
อ่ะ
ตอนนี้
หยิบการเซอร์เพนหยิบการเซอร์เพนหกใบใต้กอง เซอร์เพนตัวนั้นสโมได พอการเซอร์เพนทำอะไรไหม
ไม่ทำไม่ทำเอาเลย
อันติเมตคอ จะตายแล้ว บาฮามุด
ทีม 4
แต่สองเกต
เป็น6นะครับ
ครับ แบทเทิล
มือพี่เดย์เท่าไหร่ครับตอนนี้
สามใบ
อ๋อเพราะว่า โอเคไม่เยอะไม่น้อยอ่ะเข้า battle เดี๋ยวขอคำนวณนิดนึงขอคำนวณนิดนึงตัวนั้นตัวนี้
อืม
ตัวนั้นตัวนี้ ปึ๊บปั๊บ จะมีอ่ะ เลดบาฮามุดแล้วกัน
ได้
แล้วก็ไม่ทำอะไรแล้วครับ
ตีเพเนเทต
ไอเทมตียกเลิกจั่ว
ฮิตชาร์จเกต โอเค <coughs> ผ่านดิ
จบเนาะเข้าเจจู
ผ่านแล้ว จบครับ สามมือสาม
อืม โอ้คิดหนักเลยเว้ยเฮ้ย คิดหนักเลยคิดหนักเลยอ่ะ ชาร์จจั่วแล้วกัน
อืม
จ่ายหนึ่งจั่วสองไปที่สาม nice one
โกงจะมัดแล้วเราไม่มีสักใบ เฮ้ย อืม เอามาเลย
ไม่เป็นไร อย่างน้อยบาฮามุดยังมีบาเรียอยู่อันนี้ refresh ขึ้นมา
อืม
อ่ะลงตัวนี้ จบการต่อสู้จบเดี๋ยวนะจบ
ครับ
turn หรือเปล่าตัวนี้เราอ่านก่อน จบ turn เนี่ยเอาตัวมันและนักรบกะโหลกใน drop ไม่เกินอย่างละใบเข้าสู่ช่อง gauge
ชัดเกตได้โอเค
เห็นได้น่าจะประมาณนี้เนาะ เลสยิงก่อน
เข้าโลด
จะเหลือ5นะครับ ของพี่เดนี่ตูนหมื่นตีถึงอยู่แล้วปั๊มพลังให้ แอร์โมไดแล้วกัน8 8บวก 4จะเป็น
แปด 12
2อ่ะตีเข้าแล้ว
โอเค
เออ อ่ะ เริ่ม
Move
ลิงก์12ไม่มีเพน
ตัวระเบิด
โอเค แล้วก็เข้า final phase แล้วก็ผ่าน turn ไม่ทำอะไรเนาะ
ไม่ทำใช่ไหม
ไม่ทำก็ตัว
แตน
ไม่ตัวนี้คือถ้าเกิดพี่เดย์ไม่ทำอะไรผมจะได้เข้าเนาะ
อ่า เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้า gauge แล้วก็หยิบนักรบกะโหลกก็ตัวสีทองแล้วกันมีเยอะ
ครับอือหือ
ไป ด้วย ผ่านเลย
ก็ turn stand and draw โอเค งั้นก็ charge and draw อืม ให้มันได้อย่างนี้สิ จ่ายสอง gauge กันเวล
โอ้ย ไอ้นี้ตัวโหด
จะตีแล้วนะ
ไม่ทำอะไรครับผม
penetrate กลางที
กาดได้จั่ว
อ่า สองกลาง
แอดโมเดตายครับผม
double attack
เหลือหนึ่งครับผม
อันเลย
อ๋อไม่มีปิด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็จะจั่ว
อืม
โอ้ของดีหน่อยสิ ดียังไงก็ ชาร์จจั่ว
อืม
โอ้ จะสู้ยาก มือเท่าไหร่นะครับพี่เดย์
สามใบเท่าเดิม
3 ใบ โอ้ถ้ามีการ์ดกันก็อาจจะถึงคราวที่ต้องบอกลาแล้ว ดักซ้ายครับผม
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ ไหนนี่
อืม
ไอ้นี่อะไรวะเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย เข้าไปด้วยแหม ลืม ดับไฟแล้วนะครับก็ ดูซิมีอะไรให้เล่นเอ่ย อ่ะ มอน ตัวนี้เหมือนเดิม skill เดิมนำเก็บเข้า
ได้
gauge ได้ถ้าจะทำเนาะ
อืมอืม
เลดยิง
เข้าเลย
เหลือ4นะครับผมบัมหลังให้ตัวนี้ตัวนี้จะเป็น 7,000
อืม
เอ้าเริ่มเลยมูฟไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
7,200 คีตีกลาง
เข้าเลย
เหลือ2ไม่กด skill ครับจบ turn ก็ไม่กด skill ผ่านเลย
ขวางกลางไว้อีกแล้วจะมีหยุด item อีกไหมเนี่ยเขาเธอจัว เออ ไม่ได้ใช้หรือเปล่านะอ่ะชาร์จไป ชาร์จจัวเขาดักไซส์แล้วอันตราย
ไม่อันตรายนะยืนบอร์ดเต็มขนาดนั้น
อืม อืม อันตรายอันตราย ไหลเหลือหนึ่ง
ไหลเหลือ1เท่านั้น
อืมงั้น attack เลยไม่ลงอะไรทั้งนั้น
มาเลย
เพนเทส มีไหมเนี่ย
ยกเลิกถ้าไม่ใช่ลิงก์
โอ้ยอย่าสองที่
ตาย
double attack มีไหม
เอาแพ้หมดแล้วหมดแล้ว
ว่าจะตีเข้า
โอเค
item ตีตั้งหลายทีอือหือ
โอเค ไม่น่าเกลียดเข้า turn จัว
อืม
โอ้
อืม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 
โอ้โอ้ ได้ใช้ทุกใบเลยไม่ชาร์จ
ว้าว
จ่าย 1.2 ก่อน
nice one นั่นไง คนมี nice one ทุก turn
โอเคแล้วก็หลังจากนั้น ดักไซส์
ได้อีกแล้วโอเค
ดักอีกแล้วดักไซส์
ดักอะไรสองเหมือนเดิมแล้วมั้ง อืม
ขอเป็นไซส์0ได้ไหม
ได้ได้
<laughs> อ่ะใบนี้
อืม
หลังจากนั้นชาร์จ3 gauge ครับผมคันช่องวาลี
อนุมัติ
<laughs> คันช่อง
ในวันและคันช่องโอเค
ถือว่าโบบาอยู่ เอ้าลงมา วางกลางเลยเปิด7
มาอีกแล้ว
ไหนลงแล้ว1 2 3 4 5 6 7มีไหมเอ่ยมี วุบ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 เรียงก่อน โอ้มีใบนี้มาแล้วทิ้งใบไหนดีขอดูนิดหนึ่งใบนี้เป็นใบชาร์จเกตแต่เกตเรามีคันช่องแล้วนี่หว่า อ่ะทิ้งใบนี้เลยทิ้งตัวมันเองเลยได้ฮิว1 life
โอเค
แล้วก็ combo ก็คล้ายๆกับเกมที่แล้วสวมใส่ item
เฮ้ย
เลดยิงทำอะไรไหม
ไม่ทำ
เหลือ9ตัวนี้กด skill เป็น3
อ่า อืม <laughs> ภาพเดิมๆ <laughs> เข้าเลยเรือหกเหมือนเดิม
โอเคจบ turn ตายผ่านเลย
เออ นี่มันวิดีโอ เกมเดิม โอ้โหนี่มันอะไรกันอืม ชาร์จ แอนดอ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย อืม ติดตั้งฐานทัพยักษ์เบรฟฟอร์ด
นั่งก่อนนั่งก่อน
เบรฟฟอร์ดครับทำอะไรนะครับ
เวทเซตเดี๋ยวนะตัวนี้มันทำอะไรนะครับพี่เด
ตัวนี้บอกว่าเมื่อมี Brave Machine เข้าสนามหรือว่า ride เนี่ย rest ฐานทัพแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบเราจะได้จั่วหนึ่งใบ
โอ
ถ้าเกิด
้ตัดมือเหรอ
life เป็นศูนย์ life เป็นศูนย์ระเบิดฐานทัพทิ้งก็จะได้ฟื้น life สอง
ผมขอเลยแล้วกันใบนี้ผมให้ไม่ได้จริงๆตัดเวทครับ
เพื่อ key หลักของเราไปแล้ว
ตัด ไม่ได้เลยแต่ว่าตอนนี้ตัดไม่ได้แล้วเพราะตัดเวทเป็นการ name per turn นะจบแล้ว
ครับอือหืออือหืออืมช่วยไม่ได้แฮะ
ไม่ได้แล้ว
อืม Hyper Energy
ทำไม่ได้แล้วตัดเวทการ name per turn เอาเลยเอาเลย
หนึ่งสองสามสี่เกตลดแล้วโอเค ยังไงล่ะนี้ เอาไปหนาเหมือนเดิมบัดดี้คอ <laughs> ไปสองอีกเปล่า
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ตัวนี้ไม่ทำไรเอาเลยไม่ทำไร
เอ้ยไปทำด้วยอะไรกันเนี่ย item ก็ item เดิมกาดเซอร์เพน
<laughs> หลุดไกเทโน
เออหลุดหลุดหลุด เอาละถ้างั้นก็ลุยกันแบบนี้แหละ
ไม่ทำอะไรมาเลยยาวๆไม่ทำอะไรเลย
สองกลาง
รับเหลือ6
สวยวะเนี่ย เอ้ยรับแล้วสอง
รับเหลือ4
ผ่านแล้ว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 
ก็จะจัว
เก็บเลย
ชาร์จจัว
อืม
ลง บัดดี้แอสโมไดนะครับผมจับหน่อย
โดนทุ่มโดนทุ่มโอ้โดนทุ่ม
เดี๋ยวนะเหลือ life เหลือสี่อ่ะผมเอาให้สุดเหลือสาม charge gauge เอาให้สุดเอาให้สุด
เก็บไว้เก็บไว้
เอาให้สุดเอาให้สุด
ไหนเหลือห้า
ตอนนี้ life มีสาม มือมีสามสามารถอัญเชิญ ultimate ได้แล้วดูก่อนมาทำ wave ก่อน
ไอ้ยะ
เอามังกร
ตัวเก่งของคาตานะเลย
มาตรฐานจ่ายสอง buddy gift หนึ่งแล้วก็ soul charge หนึ่งมี skill จับ rest ได้ด้วย
อืม
เออโอ้แต่ว่าจะตายแล้วมือพี่เดย์เท่าไหร่ครับ
สี่ใบ
สี่ใบมี gift หนึ่งก็เท่ากับว่าสามบวกหนึ่ง อ่ะ rest ยิงก่อนค่อยว่ากัน
เข้ามา
ปั๊มให้ ตัวไหนให้แอมโมไดแล้วกันให้แอมโมได
ได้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 
ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
ไอ้สาม
เอาเริ่มเลย
มาเลย
ที่กลาง
เข้า
เหลือสี่สองที่กลาง
อันนี้ไม่เอายกเลิก
ผ่านเลย
เอ้ยจะตายแล้วเข้าเทิร์นดอ อืม ดักไซส์อย่างนั้นเหรอยังไม่เปิดเลยอะฮะ
ไม่เปิดจะบัฟหรือเปล่าจะใช่ไซส์สองไหม
อืม
มือเหลือสามใบ
อืม น่าเสี่ยงจริงๆเลยนะ ไซส์สองเหรอ ไซส์สองเหรอ ชาร์จไปเลย จั่ว
แหมเดี๋ยวมีบาร์วุ้นก็จบแล้ว
โอ้ buddy call จะฟื้นเลือด
มือเท่าไหร่มือเท่าไหร่
มือสาม
มือ มีกิฟใช่ไหม มีกิฟอยู่ในมือ
มีกิฟบนมือ
มีกิฟบนมือเดี๋ยว
แต่ว่า จะไงกิฟ
ไม่ต้องให้ปั๊มไม่ต้องให้ปั๊มจับเลยเลย
อ่าฮะ
อ่ะ
เดี๋ยวได้เลย
ยกเลิกคอไป
ยกเลิกคอว้าว <coughs> ช่วยไม่ได้ เอาประกอบชิ้นส่วนมา
ว้าวแต่ว่าอันนี้คือจะไม่ได้กิฟแล้วเพราะว่า rest zone มัน rest อยู่เนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ได้ไปนึงนะมือเหลือหนึ่งเหรอ
สองใบสิ
มีหนึ่งบวกหนึ่ง
ใช่ใช่
ตัดเวท
เฮ้ย มีทุกอย่างว่ะ
เหลือ เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งแล้วอะไร
เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งมือเหลือกี่ใบ
มือเหลือใบเดียวเหลือใบสุดท้าย
หนึ่งเหลือใบเดียว
เหลือใบเดียว
เอ้ย ยังไงดีวะ เราก็เหลือสี่เขาก็จับเลสได้ก็ต้องเปิด
จับเลสได้ที่ไหนไม่มีเกณฑ์แล้ว
อืม
<laughs> ไม่มีจับเลสไม่ได้
เฮ้ยมีเกตแล้ว
จับเลสไม่ได้
อ่ะงั้นเราไปเลย คุณเหล็กแน่วแน่การชาวร่าจ่ายหนึ่งเกต
โอ้ยเวรแล้วตัวนี้
มีเพเนเทต
มีเพน
มีเพเนเทตเออจะตีแล้วนะ
มาเลยมาเลย
เพเนเทตกลางนี้
บ่อยตายเลยตายเลย ใบไอเทมตีได้จั่วนะครับแล้วก็ดักไซส์เป็นไซส์3โอเค้
โอ ดักไฟสาวเว้ย เรียกบาฮามุดมาระเบิดหัวแตก
เออ